ก็มั่นใจครับว่าชัยนาทเนี่ยจะเป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาจำนวนมากในอนาคตแน่นอนครับ เพราะว่าจังหวัดชัยนาทมีเสน่ห์นะครับเป็นจังหวัดเก่าแก่นะครับที่มี ความขลังมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับในเรื่องของนะครับเกจิอาจารย์นะครับที่มีชื่อเสียงมาแต่อดีตกาลหลายๆท่าน นะครับนอกจากนั้นชัยนาทยังเป็นเมืองที่มีสีสันความเป็นธรรมชาติครับเป็นจุดที่ตั้งของเขื่อนเจ้าพระยา ซึ่งเป็นหัวใจหรือเป็นหลอดเลือดนะครับในการเลี้ยงนะครับ การเกษตรนะครับในลุ่มน้ำเจ้าพระยาทั้งหมดนะครับ วันนี้นะครับเป็นมิติที่ เริ่มต้นกันใหม่สำหรับการท่องเที่ยวในจังหวัดชัยนาทนะครับด้วยความ อนุเคราะห์จากผู้อำนวยการสำนักงานทททนะครับสำนักงานลพบุรี จัดทริปนะครับนำร่องขึ้นมาครับเพื่อ ไหว้พระเก้าวัดนะครับก็ด้วยความร่วมมือร่วมใจจากหัวหน้าส่วนราชการ ในจังหวัดชัยนาททุกๆส่วนราชการช่วยกันคัดเฟ้นนะครับวัดที่ เรียนตรงๆก็คือเป็นวัดที่สำคัญยิ่งเนี่ยของจังหวัดชัยนาทเก้าวัดก่อนเป็นเป็นรอบที่หนึ่งแต่ชัยนาทมีวัดที่มีความสำคัญมากกว่านั้นอีกเยอะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะจัดเป็นรอบๆไปครับรอบนี้ก็เน้นวัดที่ แนวหน้าหรืออันดับต้นๆของจังหวัดเพื่อให้พุทธศาสนิกชนนักท่องเที่ยวเนี่ยได้มีโอกาสนะครับ มากราบไหว้พระขอพรแล้วก็ถือโอกาสชมธรรมชาติทั้งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับทั้งทุ่งนาที่เขียวขจีนะครับมีความสดใสเพลิดเพลินตาเพลิดเพลินใจ นะครับแล้วก็ ไปนะครับวัดที่เป็นวัดโบราณครับมี พระพุทธรูปโบราณนะครับหรือมีศิลปะหรือมีเรื่องราวต่างๆมากมายนะครับชัยนาทไม่ใช่เมืองใหม่เป็นเมืองเก่าแก่นะครับเมื่อครั้ง เป็นเมืองแพรกศรีราชาเป็นเมืองชัยนาทเป็นเมืองหน้าด่านนะครับของสุโขทัยมาแต่ราชอาณาจักรสุโขทัยเพราะฉะนั้น ท่านได้พบกับ สิ่งมหัศจรรย์นะครับ Amazing แน่นอนครับมาชัยนาทครับ
แล้วเอ่อนอกจากในส่วนของแหล่งท่องเที่ยวแล้วเรื่องอาหารนะคะ
ครับ
อยากจะดึงตัวไหนขึ้นมาโปรโมทเป็นพิเศษไหมคะ
ครับ อาหารการกินเนี่ยคนชัยนาทไม่ต้องห่วงอยู่แล้วครับคนไทยภาคกลางเนี่ยเพราะฉะนั้นฝีมือการทำอาหารทำกับข้าว รสชาติถูกปากถูกใจแน่นอน จุดเด่นของชัยนาทอีกเรื่องหนึ่งที่พูดง่ายๆว่าเป็นเป็นสินค้าแนะนำที่เราจะแนะนำทุกครั้งที่คนมาชัยนาทก็คือส้มโอ ส้มโอขาวแตงกวานะครับเป็น
อืม
จี ไอ ของชัยนาทรสชาติดีแล้วก็มีไม่มากแต่มีคุณภาพสูงครับเพราะฉะนั้น ช่วงนี้อาจจะมีน้อยนิดหนึ่งเพราะว่าเขาจะออกเยอะๆก็ในช่วงสิงหาไปแล้วอีกทีหนึ่งแต่ก็ยังพอมีให้ให้เลือกหาเลือกซื้อกันได้นะครับก็ซื้อติดไม้ติดมือกลับไปนะครับส้มโอขาวแตงกวาครับ
แล้วอยากจะเชิญชวนกลุ่มไหนเพิ่มเติมนอกจากกลุ่ม
ครับ
ผู้สูงวัย
ครับ
หรือจะลดลงมาในระดับอีกเจนหนึ่งอะค่ะ
ครับ
เพื่อที่จะให้เข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดชัยนาทเพิ่มเติม
ชัยนาทเป็นเมืองที่ไม่ใช่ไม่ใช่เหมาะกับคนที่จะมาไหว้พระอย่างเดียวนะครับ ไม่ใช่เหมาะกับผู้สูงวัยครับ
ค่ะ
วัยรุ่นคนรุ่นใหม่มาได้ครับ ชิลครับที่นี่
ค่ะ
ที่นั่งดื่มกาแฟกลางทุ่งนานะครับรอบตัวเป็นเขียวขจี
ค่ะ
มีบรรยากาศนั่งพักผ่อนไปครึ่งวันก็ยังไม่รู้สึกว่าจะต้องเร่งรีบเร่งร้อน แล้วก็มีสายน้ำนะครับ มีพืชพันธุ์ต่างๆที่สวยงาม มีธรรมชาติ มีความสงบร่มเย็น เหนื่อยมากๆก็มาชิลมานั่งพักนะครับ มาเที่ยวดื่มด่ำกับธรรมชาติที่ชัยนาทได้ครับ ทุกเพศทุกวัยครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ทางใต้นั้นเรามีทะเลตะวันออกก็มีทะเลทางเหนือก็มีภูเขามากมาย ทาง